สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนกันแล้วกันครับผม ตอนนี้ผมอยู่หน้าโรงเรียนมายังพรครับผม มายังพรสะพานสี่ ระยองครับผม หน้าเซเว่นครับผม หน้าโรงพยาบาลปิยเวชครับผม เบิ่งรถแล่นหลายหลายครับ แต่ว่าถนนก็บ่ค่อยดีแล้วครับ ฝนตกพร้อมไหมครับ ใช้รถใช้ถนนก็ระมัดระวังกันแหน่เด้อครับ บรรยากาศยามมื้อแลงประมาณสองทุ่มครับผมตอนนี้ครับ รถก็ยังหลายอยู่คือเก่า มอไซค์ก็หลายหลายถนนก็บ่ค่อยดีดอก แต่ว่าคนก็ขี่รถแรงแรง ค่อยค่อยขับขี่กันเด้อครับผม เบิ่งบรรยากาศครับพู้นน่ะ มาบักเร็วเลย เขตอุตสาหกรรมครับผม คนเลย ใช้รถหลาย เข้าเฮ็ดงานครับ หน้าโรงบาลปิยเวช ปิยเวชมายังพรครับผม ตรงข้ามโรงเรียนมาบยางพรครับ ถนนบ่ค่อยดี เดินทางก็ใช้ความระมัดระวังเด้อพี่น้องเด้อครับ ผู้ใดที่ไปเฮ็ดงานนะครับ ในอมตะซิตี้นะครับผม สยามอีสเทิร์นนะครับผม เส้นนี้ครับ ระมัดระวังกันแหน่ครับผม ขับรถก็มีน้ำใจให้กันนะครับผม ก็ต่างคนต่างรีบต่างคนต่างฟ้าวคือกันนะครับผม อันนี้ผมก็มาถ่ายให้เบิ่งครับ ถนนบ่ค่อยดีครับ ฝนก็ตกนะครับผม เออ มอไซค์ก็หลายแล่นก็ระวังครับ มันสิมื่นน่ะนะบ่แม่นหยังดอกครับ เส้นนี้เกิดอุบัติเหตุดู๋นะครับผม ก็ ใช้รถใช้ถนนนะครับ ระมัดระวังกันนำแหน่เด้อครับผม